จูเลียส ซีซาร์ รัฐบุรุษและแม่ทัพชาวโรมันที่เลื่องชื่อ และมีบทบาทสำคัญที่นำมาสู่การสิ้นสุดสมัยสาธารณรัฐโรมัน ซีซาร์เป็นนักการเมืองและนายพลของสาธารณรัฐโรมันตอนปลาย ซึ่งขยายดินแดนให้กับโรมันเป็นอย่างมากก่อนที่จะยึดอำนาจและทำให้ตัวเองกลายเป็นเผด็จการของกรุงโรม ปูทางไปสู่ระบบจักรวรรดิ เขายังเป็นนักเขียนร้อยแก้ว เรื่องราวในชีวิตของซีซาร์ที่ผู้คนรู้จักส่วนใหญ่มาจากงานเขียนของเขา จูเลียส ซีซาร์ หรือกาอิอุส ยูริอุส ไกซา เกิดที่กรุงโรมเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช ในตระกูลขุนนางเก่าแก่ ตำนานกล่าวว่าเขาเป็นมนุษย์คนแรกที่กำเนิดโดยการผ่าตัดหน้าท้องของมารดา แต่ซีซาร์ก็กำพร้าบิดาตั้งแต่อายุ สิบหก ปี จึงต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว ในช่วงวัยหนุ่มของเขาสาธารณรัฐโรมันอยู่ในความโกลาหล เมื่อคว้าโอกาสได้ซีซ่าร์ก็ก้าวหน้าในระบบการเมือง เขาค่อยๆไต่เต้าจากทหารหนุ่มจนได้เป็นผู้กำกับดูแลการเงินการคลังของรัฐ เป็นผู้ว่าราชการสเปน ซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งของโรมันในช่วงสั้นๆ และเป็นกงสุล ซีซ่าร่วมมือกับปอมเปและคลาสซุสจัดตั้งคณะไตรมิตรขึ้นปกครองโรมันด้วยเสียงสนับสนุนจากสภาสูง จากนั้นได้รับเลือกให้เป็นแม่ทัพใหญ่ ซีซ่านำทัพไปรบในดินแดนกอล ปัจจุบันอยู่ในเขตประเทศฝรั่งเศสและเบลเยียม เขานำทัพเข้าโจมตีและยึดเมืองต่างๆมากกว่า แปดร้อย เมือง ตั้งแต่ยุโรปเหนือจรดใต้ ไปจนถึงอียิปต์ ความสำเร็จของเขาเพิ่มอำนาจทางการทหารที่ไม่มีผู้ใดเทียบเทียม ดังประโยคอมตะของซีซ่าที่กล่าวว่า ข้าไปถึง ข้าได้เห็น และข้าได้ชัยชนะผลงานสำคัญของซีซ่ายังรวมถึงการขยายดินแดนโรมันไปถึงช่องแคบอังกฤษและแม่น้ำไลน์ แม้ว่าซีซ่าจะประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่เขาก็มีศัตรูมากมายเช่นกัน ต่อมาซีซ่าได้แตกหักกับพันธมิตรของเขา และได้กลายมาเป็นศัตรูกัน มีความพยายามจากฝ่ายวุฒิสภาและกลุ่มการเมืองที่ต้องการปลดเขาจากตำแหน่งผู้บังคับบัญชาการทหาร ทำให้ซีซ่าต้องเดินทัพเข้ากรุงโรม ทำสงครามกลางเมืองและยึดเมืองได้สำเร็จ ปอมเปและฝ่ายตรงกันข้ามกับเขาต้องหนีออกจากกรุงโรมไปยังกรีซ ซีซ่าไล่ล่าปอมเปมายังกรีซ แต่เขาหนีไปอียิปต์ก่อน จึงต้องตามไปถึงอียิปต์ สุดท้ายปอมเปถูกโตเลมีที่ สิบสาม จับและสังหาร แต่ซีซ่าอยู่ในอียิปต์ต่ออีกเป็นเวลา สาม ปี เพื่อจัดการปัญหาความขัดแย้ง ระหว่างโตเลมีที่ สิบสาม และคลีโอพัตรา และเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยในอียิปต์ ซีซ่าตกหลุมรักคลีโอพัตราและช่วยพระนางได้ปกครองอียิปต์ร่วมกับโตเลมีที่ สิบสี่ ซีซ่าและพระนางคลีโอพัตรามีบุตรด้วยกันหนึ่งคน คือซีซาเรียน แต่ถือว่าเป็นบุตรนอกสมรส เพราะซีซ่ามีภรรยาอยู่แล้ว ชื่อคาลเพอร์เนีย แต่ไม่มีลูกด้วยกัน ซีซาร์ปกครองสาธารณรัฐโรมันในฐานะเผด็จการตั้งแต่ สี่สิบเก้า ปีก่อนคริสต์ศักราช เดิมตำแหน่งเผด็จการเป็นตำแหน่งชั่วคราวอยู่ได้ไม่เกิน หก เดือน แต่ซีซาร์ประกาศตัวเองเป็นเผด็จการตลอดชีพ เมื่อ สี่สิบสี่ ปีก่อนคริสต์ศักราช อำนาจที่เพิ่มขึ้นและความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ของเขาทำให้วุฒิสมาชิกหลายคนกลัวซีซาร์ปรารถนาจะเป็นกษัตริย์และเริ่มระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ จึงนำมาซึ่งการวางแผนสังหารซีซาร์ขึ้น ซีซาร์ถูกรุมสังหารในสภาในวันที่ สิบห้า มีนาคม สี่สิบสี่ ปีก่อนคริสต์ศักราช ซึ่งเป็นการเข้าร่วมประชุมครั้งสุดท้ายของวุฒิสภา หนึ่งในผู้สังหารเขาคือบรูตุสคนสนิท และวาจาสุดท้ายที่เปล่งออกจากปากซีซาร์คือเจ้าเองหรือบรูตุส แม้ซีซาร์เป็นบุคคลที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและชื่นชอบในอำนาจ แต่ก็นำพาซึ่งความเจริญมาสู่กรุงโรม เขาสามารถยุติสถานการณ์ที่วุ่นวายต่างๆ แก้ไขปัญหาความยากจน พัฒนาระบบการปกครอง ให้เป็นไปในรูปแบบเดียวกัน มอบสิทธิเสรีภาพที่ทัดเทียมให้กับพลเมืองในเมืองขึ้นต่างๆ การสร้างปฏิทินจูเลียน และเขายังเป็นแม่ทัพที่เหล่าทหารรักและยอมรับ เพราะเขาแสดงถึงความเป็นผู้นำที่กล้าหาญ เชื่อมั่น นำหน้า และเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารของเขา นักประวัติศาสตร์บางท่านจึงยกย่องซีซาร์ว่าเป็นผู้บัญชาการทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ชื่อของซีซาร์ปรากฏอยู่ในปฏิทินเดือนกรกฎาคม และในท้ายชื่อของจักรพรรดิโรมันหลายๆพระองค์ เพื่อเป็นเกียรติแก่ซีซาร์ รัฐบุรุษของโรมัน